ยังเอาคนไทยดาวสามเอาเว้ยคนไทยดาวสี่ครับผมรอบนี้ฮะโอ้โห เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยคนไทยที่เหลือรอดอยู่คือใครเอ่ย เอาเลยครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวฟรีไฟทุกท่านกันด้วยฮะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปประวัติศาสตร์อีกคลิปหนึ่งของช่องเรานะฮะเพราะเราไม่เคยทำแบบนี้เลยนะครับผมนั่นก็คือจัดการแข่งขันนะฮะ หก วี หก ครับผมสำหรับใครอยากเล่นลิงก์ Discord นะฮะไทย vs ลาวด้านล่างใต้คลิปนะฮะรอบนี้จะเป็นการแข่งขันนะฮะ หก วี หก ระหว่างคนไทย clan Super Hunter ครับคือ clan ของผมฮะกับฝั่งคนลาวที่เป็นเพื่อนกันทุกคนเลยนะฮะหกคนครับผมกว่าจะคัดมาได้นะฮะใช้เวลานานมากนะครับผมจะมา วี เอส กันครับดูซิว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับผม
ไอ้ที่โดนกูแย่งครับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลพร้อมกันยังพร้อมกันยังฮัลโหล
แอกอะบอกว่านะ
ฮัลโหลพร้อมกันยังพร้อมกันยังฮัลโหลฮัลโหลพร้อมกันยังพร้อมกันยังฮัลโหลฮัลโหลพร้อมกันยังพร้อมกันยังฮัลโหลฮัลโหลพร้อมกันยังพร้อมกันยังเออเออนั่นแหละ กฎกติกาเดี๋ยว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 กฎกติกาก็คือเราสามารถตะลุมบอลกันได้ใช้ปืนอะไรก็ได้แต่ห้ามใช้ระเบิดนะครับ
โอเคพี่
โอเคงั้นก็เริ่มเกมกันครับผม เอาละครับรอบนี้โอ้โหติดตามทีมฝั่งลาวนะคือทีมที่หนึ่งนะฮะโอ้โห คนอย่างเยอะฮะผมไม่รู้ผมจะจับกล้องใครก่อนดีนะครับผมตัดภาพมาดูทีมฝั่งไทยกันบ้างครับโอ้โหตะลุมบอลฮะบอกเลยมากันแล้วมากันแล้ว อัดตัวได้นะฮะเพราะว่าเป็นเล่นเชิงตึงนะฮะไม่ใช่เล่นไฮไลท์เนี่ยผมอัดตัวได้ครับไม่ผิดกฎนะฮะเล่นแบบไหนก็ได้นะฮะขอให้ทีมตัวเองชนะนะครับผม อือเหมือน สี่ วี สี่ เลยแต่ว่าเป็น หก วี หก นะฮะ เข้าหัวไปแล้วร่วงครับผมนะฮะคนไทยยิงดาวไปหนึ่งครับ อือ แล้วคนไทยเก็บไปสองครับเก็บไปสามครับผมเอ้าคนไทยชนะเกมแรกเหรอโอ้สวย เล่นแบบไม่มีกฎนะฮะตะลุมบอลกันได้เลยเหมือนเล่น สี่ วี สี่ เลยครับผมทีมไทยนำมาหนึ่งแต้มครับตัดภาพมาดูทีมเราหน่อยทีมเราต้องเอาหน่อยแล้วนะเออต้องเอาหน่อยแล้วอย่างโหดครับบอกนะฮะอย่างโหดครับแม่มีการนั่งบัลลังก์แอคครับผมเฮ้ยนิวขอโทษ เอาละฮะรอบนี้ทีมฝั่งเราเปิดฉากแล้วครับผม ไม่ต้องแบบว่าบุกนะฮะสามารถสแนปยิงได้แอบยิงได้ครับ เอาแล้วยิงช่องแบบนี้แล้วเจไดอุ้ยเจไดเกือบร่วงครับผมพันยาก่อนเลย ตัดภาพมาแล้วเมื่อกี้ใครดาวเอ่ยเอ้าคนไทยดาวไปหนึ่งครับแล้วก็คนลาวดาวไปอีกหนึ่งเอ้าแล้วพระเอกร่วงไปแล้วครับผม เอาแล้วยิงเข้าหัวด้วยอย่างสวยฮะ อ้าวชอบกินนมครับผม และมาแบบนี้แล้วยิงไปได้ไหมโอ้โหแล้วชอบกินนมโดยเรื่องไปครับ อือหือแล้วโดนซ้ำเลยฮะตอนนี้นะฮะทีมไทยไอทีมลาวสิทีมลาวเหลือนิวนะฮะกับเบอร์เอ้าเบอร์หนึ่งล่วงไปแล้วปังโอ้โหทิกเก็บไปครับผมเอ้ยเจไดเก็บเบอร์หนึ่งสิ ตอนนี้เหลือนิวขอโทษแค่คนเดียวแล้วนะฮะ โอ้โหแล้วเรียบร้อยครับผมถ้าทิกเก็บไปได้ครับโอเคสองศูนย์ครับผมสองศูนย์ครับแม่ มันเอาใหญ่จริงๆนะเนี่ยแม่คนไทยรอบนี้นะเอาใหญ่มากครับผม เชิงตึงอะเนาะลุมกันได้นะฮะแม่เกมเร็วผมบอกเลยอย่าบอกด้วยว่าเจ็ดศูนย์น่ะทีมฝั่งเราต้องเอาหน่อยนะรอบนี้ซองควงหูซองควงฮะหกคนน่ะหกต่อหกไม่ถือว่าโกงนะฮะและสามารถลุมได้อัดตัวได้นะครับผมต้องเอาหน่อยนะทีมเรานะเอาหน่อยนะ พอหนุ่มหัวตายอุ้ยอุ๊บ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 เลยอุ๊บเลย อึ๊บโอ้โหชุลมุนชุลเก ชุลมุนชุลเกจังหวะนี้โอ้โหแล้วคนไทยดาวไปสองครับเอ้าแล้วคนลาวดาวไป ยังเอาคนไทยดาวสามเอาเว้ยคนไทยดาวสี่ครับผมรอบนี้ฮะโอ้โห เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยคนไทยที่เหลือรอดอยู่คือใครเอ่ย คนไทยที่เหลือรอดอยู่โอ้โหแล้วรอบนี้ลุมได้ด้วยจังหวะที่โผล่มาแล้วเรียบร้อยครับผมนะฮะโอ้โหโดนเก็บไป อือหือเข้าไปอัดกันอยู่ในบ้านนะครับผมโอ้โหคนลาวแล้วมีชนะครับผมกลายเป็นสองหนึ่งครับเออมันต้องอย่างนี้สิวะเออมันต้องเยอะๆแบบนี้ เอาละฮะรอบนี้กาก้าล่วงไปแล้วก็ผมล่วงไปก่อนเพื่อนเลยนะครับ อืมอืมอืม อืม อืมสวยโอ้โหเจไดโอ้โหสวย แล้วรอบนี้ทิกยังไงครับทิกยังไง ยังไงทิก
Double kill.
เชิงโอ้โหแล้วทิกล่วงไปครับผมเอ้ยไม่ใช่ทิกสิ <laughs> แม่งหลงคนเอ้าแล้วรอบนี้คนลาวนำขึ้นมาเป็นสองเท่าครับผมโอ้โหเร็วเกิน เอาละฮะรอบนี้ดิวเปิดฉากยิงไปดาวไปหนึ่งครับ แล้วพยายามวิ่งเข้ามาซ้ำโอ้โหวิ่งเข้ามายิงหัวโอ้แล้วกาก้ากาก้ายังไงกาก้าสามารถช่วยเพื่อนได้หรือเปล่า โอ้โหโอ้โห แล้วทีมไทยดาวไปสองครับดาวไปสี่สิโอ้โห ทีมไทยดาวสี่ครับตอนนี้เจไดฮะเจไดตกที่นั่งลำบากแล้วเจไดกับใครวะเนี่ยเหลืออยู่เนี่ย โอ้โห โอ้โห อ้าวทีมเวิร์กทีมเวิร์กของโอ้โหเรียบร้อยครับผมรอบนี้ทีมลาวนะฮะนำมา สามสอง ครับเมมเอาแล้ว เอาเว้ยเอาเว้ยรอบนี้ทีมลาวเขาเอาว่ะ อู้อู้วิ่งมาแบบนี้วิ่งมาแบบนี้ยังไงฮะวิ่งมาแบบนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยคนไทยดาวไปสอง
First blood.
โอ้โหเรียบร้อยครับผม เอาไว้เอาไว้ เรื่องตะลุมบอลขอให้บอกฮะอย่างมันฮะโอ้โหเราขึ้นมาแบบนี้เราขึ้นมาแบบนี้โอ้โหแล้วล่วงไปอีกหนึ่งครับ โอ้โอ้โอ้เรื่องตะลุมบอลขอให้บอกแล้วคนไทยเหลือแค่คนเดียวเฮ้ยเกินไปเปล่า คนไทยเหลือแค่คนเดียวครับ อืมปังโอ้แล้วเรียบร้อยครับสี่สองครับผมเฮียทีมเวิร์คคนใน clan เราสู้เขาไม่ได้เหรอเกินไปนะ เอาละฮะรอบนี้ทีมไทยรวมกันเป็นกลุ่มเป็นฝูงแล้วฮะพยายามบุกครับผม จะได้แต้มคืนหรือเปล่าจะได้แต้มคืนหรือเปล่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยทิกทิกเจ็บทิกเจ็บทิกเจ็บ โอ้แล้วทิกล่วงครับผม อืม สวยโอ้โหใครเป็นใครไม่รู้เลยเอ้าแล้วรอบนี้ทีมไทยเอาคืนได้ครับ เป็นสามสี่ครับสี่สามเออโอ้ กูก็นึกว่าทีมไทยจะจบซะแล้วเออนึกว่าทีมไทยจะจบแล้ว เอาเว้ยรอบนี้ทีมลาวไม่ยอมครับก่อกลุ่มกันเป็นกลุ่มเป็นฝูงเลยฮะมาด้วยกันหกคนเลยถ้าทีมไทยแยกนะผมบอกเลยทีมไทยซวยฮะ โอ้โห โอ้โห บางละจันบางละจันบาง โอ้โห ยังมัน โอ้โห วิรอบนี้ทีมเราโดนว่ะทีมไทยก็โดนเหมือนกันนะฮะแต่รู้สึกว่าทีมเราจะเจ็บมากกว่านะฮะ โอ้โหแล้วเรียบร้อย โอ้โหซ้ำไปเลยฮะทีมเราเหลือแค่คนเดียวด้วยตอนนี้ทีมเราเหลือคนเดียวพยายามชุบเพื่อนครับผม ชุบเพื่อนได้ฮะ อ่า โอ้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 ยังไงยังไงโอ้โหแล้วดาวไปครับผมแล้วเหลือใครอีกเนี่ยเหลือโอ้เรียบร้อยแล้วสี่เท่าครับผมดูไม่รู้เรื่องเลยฮะแต่มันครับผมนะฮะ ผมชอบการตะลุมบอลดีนะเหี้ยมันมากนะเออมันดูไม่รู้เรื่องอะแต่มันอะเออ เอาเว้ยรอบนี้ซูเปอร์ฮันเตอร์นะฮะแม่งเอาเฉยเลยวะนึกว่าจะเอ้าโอ้โหแล้วชอบกินนมล่วงไปแล้วพยายามชุบครับพยายามชุบครับ อ่าอ่าอ่าอุ้ยอุ้ยยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อยู่ชุบได้อยู่ครับชุบได้อยู่ครับเอ้าแล้วชอบกินนม เอาเฮ้ยล่วงสอง เอาเอาวะกาก้ากาก้าบุกเดียววะกาก้าบุกเดียว อ่าแล้วตายไปหนึ่งครับทีมไทยครับ โอ้โหแล้วดาวไปอีกหนึ่งครับท่านทีครับ เอ้าแล้วล่วงไปอีกหนึ่งครับกาก้าล่วงไปเหลือเจไดแค่คนเดียว อ้าวแล้วเรียบร้อยครับผมเกมนี้นะฮะห้าสี่ครับ เอาเหมือนกันทีมเราก็เอาเหมือนกันเออเอาเหมือนกัน แม่นั่งบัลลังก์โชว์ซะด้วยโหด ตัดภาพมาดูทีมฝั่งไทยครับรอบนี้จับกลุ่มเป็นฝูงฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอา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 จู่ๆก็ล่วงสองจู่ๆก็ล่วงสองยังไงจู่ๆล่วงสองคือยังไง โอ้ยอยู่รวมกันเป็นฝูงก็จะตายเป็นฝูงใช่ไหมเนี่ย โอ้ โอ้ เอาตายหมู่ตายหมู่ตายหมู่ ยังไงเหลือสองคนเหลือสองคนยังไงตายหมู่เป้า ตายหมู่ไหมตายหมู่ไหม เอออัดตัวอ๋อเรียบร้อยกาก้าเออ โอ้หัวแตกไป แล้วเหลือใครตอนนี้ทีมไทยเหลือใคร ทีมไทยเหลือใคร โอ้เรียบร้อย โอ้เรียบร้อยครับผมโอ้โหรู้สึกว่าความเป็นทีมเวิร์กนะฮะทีมไทยจะแพ้ทีมเรานะฮะอย่าไปทิฐิกับการยิงหัวอัดตัวก็ได้น้องพวกเราอะทิฐิกับการยิงหัวมากเกินไปเออ เอาเว้ยเกมนี้จะเป็นเกมสุดท้ายหรือเปล่าเกมเร็วนะเนี่ยเกมเร็ว โอ้ เชิงตึงฮะเชิงตึงฮะ เชิงตึงฮะ อ่ามีการยิงโดนทิ้งด้วย เชิงตึงฮะเชิงตึงรู้สึกว่าทีมไทยจะไม่บวกโง่ๆแล้วฮะเพราะว่าถ้าแพ้เกมนี้คือจบเลยนะฮะเอายังไงครับ เอาแล้วดาวครับผมฮะดาวไปหนึ่งฮะเอาชอบกินนมดาวไปครับผมคนไทยไอ้คนลาวแตกหนึ่งฮะ อ้าวแล้วคนไทยเก็บไปอีกหนึ่งครับนิวขอโทษแล้วด้านหลังมาจังหวะนี้ล่วงไปครับโอ้โห แล้วยังไงยังไงทีมไทยพลิกเกมได้ไหมโอ้ล่วงไป ทีมไทยพลิกเกมได้ไหมพลิกเกมได้ไหมพลิกได้ไหมพลิกได้ไหม ยังไงครับยังเหลืออยู่นะฮะยังเหลืออยู่เหลือใครว่าเหลือใคร นี่ไงเหลือกระต่ายตัวหนึ่งกระต่ายเอาเรียบร้อยครับผมห้าหกครับ ผมจับกล้องไม่ทันทุกคนครับ เอาเว้ยอาจจะขึ้นมาเป็นหกหกก็ได้นะฮะแต่อย่าลืมว่าทีมลาวนะเป็นต่ออยู่นะครับผม เออทีมเราก็หกแต้มนะฮะถ้าเกิดว่าเกมนี้แพ้ก็จบเลยนะ เอาเว้ย <laughs> รอบนี้ทีมไทยแม่งไปเป็นฝูงมากเลยฮะเอออย่าแยกนะเว้ยแยกคือตายหมู่บอกเลยกาก้าแยกแล้วฮะ กาก้ามาแล้วจะเปิดฉากก่อนเอออยู่เป็นจุดฮะอยู่เป็นจุดฮะ เล่นหนึ่งหนึ่งไม่เคยแพ้ใครนะฮะพอเล่นแบบเชิงตึงหน่อยเอ้าตายเอาตายเอาซะงั้นเอาหน่อยเอาหน่อยใครเปิดก่อนวะเนี่ยใครเปิดก่อนเอาเปิดแล้วเว้ยเปิดแล้วเว้ย เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว เจไดเปิดฉากยิงแล้วฮะ โอ้แม่งหาที่แคมป์ยิงเลยเฮ้ยหลังมาหลังมาหลังมา เหมือนจะไม่ได้ยินเสียงหรือเปล่าอู้หลังมาแล้วเรียบร้อยดาวไปครับผมไม่ใส่หูฟังก็แบบเนี้ยแล้วมึงแยกจากเพื่อนด้วยอู้สวยหลังมา โอ้เรียบร้อยฮะ โอ้ชุนละมุนชุนละเกกันมาก ชอบกินนมอูยิงดาวไปสองครับผม แล้วพยายามชุบเพื่อนครับจังหวะนี้จะชุบเพื่อนได้ไหมชุบเพื่อนได้ทันเวลาพอดีฮะหรือเปล่า ทีมเราล่วงไปสามแล้วฮะตอนนี้ฮะตายไปหนึ่งครับ โอ้แล้วทีมไทยแม่งสามารถชุบเพื่อนตัวเองได้ด้วยนะฮะเอ้ายังไงยังไง เอายังไง เอ้าหกเท่าครับผม โอ้ผมจับกล้องใครไม่ทันเลยฮะ โอ้โหดูไม่รู้เรื่องเลย โอ้โห เอาเว้ยเกมนี้จะเป็นเกมสุดท้ายหรือเปล่าท่านผู้ชมครับเกมนี้จะเป็นเกมสุดท้ายหรือเปล่าระหว่างไทยกับลาวนะฮะอ้าวก็เกมสุดท้ายสิเอออะไรของกูวะเนี่ย เอ้าแล้วเจไดล่วงไปก่อนเพื่อนเลยครับผมอ้าวทีมไทยดาวก่อนแบบนี้อย่าบอกนะว่าทีมไทยจะแพ้หรือเปล่า อ่าแต่ยังชุบเจไดได้อยู่นะครับผมเกมนี้ต้องเล่นกันแบบระมัดระวังหน่อยนะฮะ เออตัดภาพมาดูฝั่งลาวกันหน่อยเร็ว เอ้าโอ้ยโอ้ยฝั่งลาวโอ้ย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  ฝั่งลาวตายไปหนึ่งฮะดาวหนึ่งครับผมและตายไปอีกหนึ่งชอบกินนมน่าจะไม่รอดแล้วครับเกมสุดท้าย อืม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  แล้วกาก้าเก็บไปอีกหนึ่งครับ อืมอืม อืมดาวไปอีกหนึ่งครับทีมฝั่งโอ้ยทีมไทยดาวครับผม โอ้ชุลมุนเอ้า ทีมไทยชนะครับผม โอ้โหมันชุลมุนกันเกินไปผม ผมดูใครไม่รู้เรื่องเลยฮะโอ้โห อื
บัตรดีเนี่ย
เจไดยูเจ็ดอ่ะเขายูสิบสาม
พอได้
โหลครับโหลครับเป็นไงบ้างครับ
ฉันโอ้
โอ้
ผมเกือบเลยแล้วพี่ได้ลูกซองสามนัดอ่ะผมบอกเลย
วายพี่มันมันดีมันดีพี่มันดี
airdrop มีประโยชน์จัดๆอ่ะผมได้ลูกซองสามนัดโคตรเถื่อน
อืม
พี่อันมีผม
สุดสุด
ไอ้เหี้ย
ลูกซองสามนัดโหด
ยอดสุด
นาฬิกาผมโคตรเซ็งอ่ะแกแก้มาไอ้วอลจมดินหายไปสองเลยอ่ะ
จัดอ่ะ เออแต่นาฬิกาคือมันไอวอลจมดินแล้วมันติดเลยอ่ะคือมันเดินไม่ได้เลยอ่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเอาละครับผมใครอยากจะมาเจอบรรยากาศแบบนี้นะฮะอยากจะเข้ามาร่วมอยากจะเข้ามาท้าสู้นะครับผมลิงก์ Discord ด้านล่างใต้คลิปเลยฮะเข้ามาแล้วกรอกใบสมัครให้เรียบร้อยนะครับผมชื่ออะไรอายุเท่าไหร่เป็นคนประเทศอะไรนะฮะกรอกให้เรียบร้อยครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งยศไว้ให้นะครับผมนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับอือฮึ